เบิ่งผลลัพธ์พี่น้อง ผลลัพธ์ของนาดำนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียว กข 6 นะครับ กข 6 ที่แปลงนี้ เพราะว่าปีใดปีใด เพิ่นจะดำเอาตลอดนะครับ เพิ่นจะดำเอาตลอด ก็คือเพิ่นมีทรัพยากร มีแรงงานคน เฮือนลูกเต็มเฮือนนะครับ เพิ่นก็เลยว่าบ่รีบบ่เร่ง แปลงนากับบริเวณไฮ่นาหม่องนี้ก็ประมาณ เบิ่งด้วยสายตาประมาณ 5 ไร่เนาะพี่น้อง 5 ไร่ เป็นรูปเหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เห็นแล้วสบายตาคักพี่น้องเอ้ย ช่วงเดือนมิถุนา พฤษภามิถุนา เพิ่นก็จะมาตกกล้า ตกกล้าไว้บริเวณแถวนี้ แล้วเพิ่นก็จะมาดำเอา ช่วงนี้ข้าวกำลังตั้งท้อง ยังไม่โตนะครับ ยังไม่มานเยอะ แต่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ นี่ครับ การดำนา มันเป็นผลดีแบบนี้สำหรับผู้ที่มีแรงงานเนาะ สำหรับผู้ที่มีแรงงาน สำหรับพี่น้องเกษตรกรสมัยใหม่ รีบเร่ง ฟ้าว ก็จะดำนาแบบหว่าน ใช้หว่านเอา ความสูงอยู่กลางๆ บ่ต่ำกว่า อยู่หม่องระยะสูงสุดหม่องขี้งัวอยู่นะครับ น่าจะบ่ต่ำกว่า 180 เซนติเมตร ออนซอน ฝั่งทางพี้ดำ 100% เนื่องจากว่าโคกหนองนาของบ่าวก้องพนมไพรอยู่ฝั่งพุ้นครับ ติดกันกับแดนโคกหนองนา แล้วเพิ่นเป็นวิถีชีวิตการดำนาที่แบบบ่รีบบ่เร่ง มีแรงงานคนก็ดำไปเรื่อยๆ เพิ่นก็เลยได้ดีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ย่างกายบ่ได้ เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่านี่แหละครับ คือข้อดีของการดำนา แต่ถามว่ามีข้อเสียบ่ ข้อเสียกับมันกับบ่แม่นข้อเสียหรอกครับ มันเป็นการ เขาเรียกว่า คันเฮาบ่รีบเร่งเนาะ เฮาเป็นเกษตรกร เฮาก็เฮ็ดเอาแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดเอาแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดำแบบงามๆ เอานะครับ แต่ว่าฝั่งทางพี้เด้อ ฝั่งทางพี้ของพี่น้องบ่าวก้องพนมไพรนี่ล่ะ ฝั่งทางนี้หว่านนะครับ หว่านได้ดีพร้อม เป็นหยังจั่งหว่านได้ดีติ หนึ่ง ระยะเวลาที่เหมาะสม สอง เพิ่นหว่านสองเทื่อเด้อหม่องนี้เด้อ หว่านหนาพร้อม ใส่ปุ๋ยครับ เร่งปุ๋ย อัดปุ๋ยเข้าไป อัดปุ๋ย ฉีดยา นี่คือข้อแตกต่างของการทำนาสองรูปแบบ แปลงนี้จะฉีดยาฆ่าต้นกกกระเดียงนะครับ กกกระเดียงคือหญ้าทั่วไป จะคุ้มแบบ ทีแรกก็คุ้ม ใหญ่ขึ้นมาก็คุ้มนะครับ แต่ฝั่งนี้ตรงข้ามกัน เป็นการดำนา 100% ถามว่าความสวยงาม ฝั่งดำแน่นอนกว่าครับ ฝั่งดำแน่นอนกว่า ฝั่งดำเอาแน่นอนกว่า ความงามความหยัง แต่ว่าผลผลิตนี่ต้องวัดกันเด้อ พี่น้องบางคนก็บอกว่าหว่านหลายก็ได้หลาย หว่านน้อยก็ได้น้อย เบิ่งความงามใส่ส่ำกันครับ โอ้ มื้อนี้อลังการงานสร้างอีหลี นี่แหละครับ นี่คือแปลงนาดำ บัดนี้ยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็จะมาเกี่ยวเอา ทรัพยากรคนในครัวเรือนก็ห้าหกคนเกี่ยวไปเรื่อยๆ ถือว่าได้ดีได้งามครับพี่น้อง ออนซอนข้าวเพิ่นเนาะ